สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า เรามาดูสภาพอากาศในเจ้านี้กันก่อนนะเจ้า ที่ภาคเหนือของเฮามีอากาศหนาวในตอนเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ หนึ่ง องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยผ้าห่มปก อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า เช้านี้มีรายงานการเกิดน้ำค้างแข็งเกิดขึ้น ที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมตอง ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ และเกิดที่บริเวณบ้านร่องกล้า ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกเจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะเจ้า ส่งผลให้ภาคเหนือของเฮายังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเจ้า ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดรายจังหวัดนะเจ้าก็จะอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวทั่วทั้งภาคเลยเจ้า คาดหมายอุณหภูมิภาคเหนือตอนบนเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิภาคเหนือตอนล่าง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวถึงหนาวจัดนะเจ้า บริเวณดอยอ่างขาง สาม องศาเซลเซียส ดอยอินทนนท์ สี่ องศาเซลเซียส และกิ่วแม่ปาน หนึ่ง องศาเซลเซียสเจ้า สุดท้ายนี้บริเวณภาคเหนือมีอากาศหนาว ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น และระวังอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแห้งไว้ตัวเจ้า และหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน